ยังไม่ได้ดูหน้าเลย
อะไรครับ นี่คุณจะเอาทุกอย่างเลยครับให้ผมหายโกรธจะขอดูหน้าผมด้วย คือคุณจะเอาทุก
ก็เห็นทุกวัน
อะไรครับ
เห็นอยู่เกือบทุกวันตอนนั้นก็เห็น ตอนอยู่กันสองคนไม่ใส่ ตอนอยู่กันสองคนไม่เคยใส่จะไม่เห็นได้ไง
No
No
ไม่
No
No
ก็ได้ โอเค ครับ
อะไรครับเดินวนทำไม
คิดถึง คิดถึง
อะไรครับ ไม่ต้องพูดเลย
คิดถึง
อะไรครับหยุดพูดเลยนะ
ทำไม
ไม่ให้คิดถึง
ฮะ ไม่ให้คิดถึง อย่างนั้นเหรอ
อือหือ อือหือ
แล้วเมื่อไหร่จะคิดถึงได้
No
No คิดถึงหน่อยนะ
ในประเทศจบโลได้ไหมอะไรครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับใจเย็นๆนะครับจะจบโลทำไมครับอ้าว
เดี๋ยวไม่ได้เจอกัน คิดถึงหน่อยนะ
อะไรครับ
ให้คิดถึงหน่อยนะเดี๋ยวก็ไม่ได้เจอกันแล้ว
เขาก็จะกลับบ้านเกิดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่กลับ หมายถึงว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับไปทำงาน แล้วก็เดี๋ยวก็มา
อะไรครับผมดูฟ้า อ้าวจะมาขวางทางได้ไงครับจะดูฟ้า
โอ้โห
อืมอืมอืม ว่าไงครับมีอะไรครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ
โอเคจะไปหรือยัง
ไหนนะครับ
หืม
อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย
จะไปหรือยังครับ ได้ยินไหม
ไล่เหรอครับ
ไม่ได้ไล่ งั้นก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ คิดถึงได้ไหมสรุป
อืม no
No. No.
หน้าเลอะอะไรครับ
หน้าเลอะเหรอครับ
ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
ตรงเนี้ย
แต่หนูไม่เห็นอะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่มีอะไรละ
ฮะ อุ้ยแอบเช็ดหน้าให้เหรอ แอบเช็ดหน้าให้เหรอ
เปล่านะครับไม่ได้แอบ
แอบเช็ดหน้าให้เหรอ
อะไรครับ ก็มันมีอะไรติดก็เลยเอาออกให้แค่นั้นเอง
ที่ข้างซ้ายอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
อืม ดูดี
ดูอะไรครับให้ดูอะไร
ๆตรงแก้มซ้ายมีอะไรไม่รู้ติดอยู่ครับ แก้มซ้ายเนี่ย
ไหนครับ
ตรงนี้แก้มซ้ายเนี่ย
ไหน ไม่เห็นมีเลยครับ
มีครับ
มีอะไรครับ
ไม่รู้ว่าหยิบออกให้หน่อย
ไม่มีครับไหนมองไม่เห็น
นี่ไงข้างซ้ายนี่ไง
ไหนเข้ามาใกล้หน่อย
ได้ยัง ได้หรือยัง
ไหนครับตรงไหน
ตรงนี้แก้มซ้าย
ไหนครับนี่เหรอ
แก้มซ้ายครับ
เนี่ยนะ
นิ่มไหม
หืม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  อะไรครับ ไม่ได้นะครับ
นิ่มไหมครับ แก้มนิ่มไหม
คืออะไรครับ
นี่แก้มสองข้างเป็นของพี่นะ
อ่ะ ห่างกันหน่อยครับสัก2 เมตร
ห่างกันอีกแล้ว
อืม อ้าวเขาเหยียบมาได้ไงครับขี้โกงเหรอ
อ๋อฮะใครขยับอุ้ยแล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ทำแบบนี้ได้ไง
มัน ไหลไปเองอ่ะตามเสียงหัวใจ
หืม อืมหืมหืมหืม เสียงหัวใจอะไรครับลบข้อความอยู่เลย
เมื่อกี้มันเป็นเนอ อุ้ย ก็บอกว่าไม่อยากลบไง บอกไปแล้วว่าไม่ได้อยากลบซะหน่อย ใครจะอยากลบ โหหนูชอบพี่ขนาดนี้พี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย ฮึ รู้ตัวไหมเนี่ย ชอบขนาดนี้เนี่ย ใครจะอยากลบแชท ใครจะลบแชทจะลบแชทคนที่ชอบไปทำไม
ไม่ทราบครับ
นั่นดิค่ะ ก็ถึงบอกไงว่าไม่อยากลบ มัน
ไม่รู้ไม่ชี้
ก็รู้ไว้ว่าชอบขนาดนี้
รู้แล้วรู้มาตั้งนานแล้ว รู้ตั้งนานแล้วแหละว่าชอบอ่ะ หืม ก็ชอบเหมือนกันทำไม
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปสเก็ตภาพในสมอง ไว้ดูเองก็ได้ ยังจำได้อยู่ครับ
จำได้จริงเหรอครับ
จำได้จริง
วันที่18ถ่ายที่ไหนครับ หึ
วันที่18
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว เราถ่ายรูปด้วยกันเหรอวันที่18อ่ะ
ไม่ใช่ครับสถานที่คือที่ไหน พูดเองนะว่าจำได้อะ
มันอยู่ในสมอง อันนี้ อะไรอันนี้ลึกเกินพี่แจ็ค
อ้าวก็บอกว่าจำได้ไม่ใช่เหรอครับ
มันอยู่ในสมองครับ
เราเล่นไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องจำหรอกครับ
จำต้องพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้คืออะไรครับ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นครับแซวเล่น
ไม่
วันที่18ผมไม่ได้มาครับคุณจะไปจำอะไรผมอยากจะทราบวันที่18ผมไม่ได้มา คุณจะจำอะไรได้ ฮะ ผมไม่ได้มา <laughs> คุณจะไปจำอะไรได้ผมอยากจะทราบ อยู่ในสมองได้ไงครับ
หึ
อยู่ในสมองเหรอครับ วันที่18
มันมี ไม่ครับไม่รู้
วันที่18ไม่ได้มาครับจำอะไรได้
ไม่
อืมหืมหืมหืมไหนลองพูดสิ ไหนครับขอดูหน้าคนที่จำได้หน่อยว่าวันที่18นี้มันมีอะไรนะแต่ไม่มีอะไรนะวันนั้นอะวันนั้นไม่ได้มา จำอะไรได้ครับงง หยอกเล่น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 ครับอย่าคิดมาก แซวแซวแซว เป็นอะไรครับ อ้าว
จำได้ว่าคิดถึง
อืม
โนอีกแล้วเหรอ
จะบอกว่า เดี๋ยวค่อยบอกเจอกันรอบหน้าดีกว่า
โอเคครับ
ไปไหนต่อไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่น่าจะไปไหนต่อ นี่ เมื่อกี้อยู่กับคุณลุงแล้วก็เพื่อน
อ๋อโอเคครับงั้น ไปอยู่กับเขากันไหม
ไม่
เพราะเดี๋ยวจะไปแล้วครับ
โอเคครับ จะไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไว้เจอกันครับ สู้ๆนะ
อะไรครับอะไร อะไรครับ
อ๋อแล้วเรื่อง คุณพ่อ
อือฮึ
ยังอยากอันนี้อยู่ไหม
ยังไงครับ
พอดีว่าไปบอกเขาแล้วอุ๊ย
จะดูหน้าหรือว่าจะ
ครับผม <laughs> บอกเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาหา ที่นี่
อ๋อ
ใช่อือฮะ
เดี๋ยวเขาจะมาเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม เขามาคงไม่เจออะไรหรอกนะครับ
อ้าว ไม่ถึงอะไรนะครับ
ก็ไม่มีใครรู้ไง มาเจอใครครับมาเจอ เราเหรอ อ๋อได้มาเลยครับ
อ้าวก็บอกว่า จะ อยากพาไปเจอคุณพ่อไหมไม่ใช่เหรอ แต่ไปบอกเขาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมาหา ไม่ต้องไปก็ได้
อืมได้ครับยินดีต้อนรับ
แต่ถ้าจะไปก็ได้คุณพ่อบอกว่า ถ้าไปที่นู่นเดี๋ยว อันนี้ให้
อืม เปลี่ยนใจแล้วครับ ไม่อยากเจอละ
เอ้า โอเค
หรืออยากเจอดี
แล้วแต่เลย
ได้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวว่ากัน
โอเคครับ ไว้เจอกันทำงานสู้ๆนะ
ครับผมเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มองอะไรครับ
อยู่ตรงนี้ได้ไหม
อะไรนะครับ
กอดได้ไหม
ฮะฮะฮะ
ไม่กอดบลูทูธได้ไหม กอดบลูทูธได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม กอดกอด กอดบลูทูธได้ไหม
10 เมตร
10 เมตรเลยเหรอ
นู่นนะครับนู่นนะ
มันถึงตรงไหนอะ
ตรงทางเขียวอะ
ทางเขียวคืออะไร
ทางเขียวนู่นนะครับตรงนู้นนะ
ใช่เหรอมันถึง10 เมตรเหรอ
หันหลังด้วย
กอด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 
เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันครับบ๊ายบาย
ไปดูรูปกัน รูปมาแล้ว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  โอ้ยคนเยอะมาก